สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาส ลูกสาวเรียกอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ เข้ามา มานี่มา ลูกสาวค่ะ ชื่ออัลมอนด์ <laughs> ทำไมจะมาช่วยมะหมี่ทำคลิปเหรอ ก็หายไปนานเนาะพอดีช่วงนี้ก็งานยุ่งๆ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ นึกขึ้นได้ ก็เลยรีบมาเตือนเพื่อนๆนะคะ ก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้อย่าลืมกดยืนยันสิทธิ์รับคนละครึ่งเฟส5เนาะก็จะได้คนละ800เราต้องเริ่มกดคือสำหรับคนเก่าที่เคยได้รับคนละครึ่งดูที่เนี่ยอยากคุยคนละครึ่งมาแล้วนะคะ ก็เข้าไปแอปเป่าตังแล้วก็ไปกดยืนยันรับสิทธิ์นะคะสำหรับอันนี้คือคนเก่าถ้าเป็นคนใหม่ คนใหม่ก็ต้องไปเข้าคนละครึ่งหรือเข้าที่ลงทะเบียนที่แอปเป่าตังก็ได้นะคะ ยังไง เอาแม่จะอยู่อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวสิเนี่ย <laughs> มานั่งทับเลย ก็เราสามารถกดยืนยันสิทธิ์ตั้งแต่วันที่19สิงหา2565ถึง14กันยา2565นะคะ อันนี้สำหรับคนเก่า ส่วนจะเริ่มใช้ก็คือ1กันยาถึง31ตุลานะคะ ของยอด800เนาะ ครั้งนี้ได้แค่คนละ800เพราะฉะนั้นสำหรับคนเก่าก็อย่าลืม พรุ่งนี้กดยืนยันสิทธิ์นะคะ ตั้งแต่6โมงถึง4ทุ่ม สามารถกดได้เลย ถ้าคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ยังไม่เคยรับสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ย ก็เข้าไปได้ที่ดูแมว <laughs> เข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บ www.คนละครึ่ง.com นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเรามี แอปเป่าตังอยู่แล้ว เราก็เข้าไปลงทะเบียนที่แอปเป่าตังก็ได้นะคะ อันนี้รายละเอียดก็น่าจะอยู่ที่ เว็บไซต์อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือถึงก็จะไม่ลงข้อมูลแล้วว่าจะต้อง ลงทะเบียนยังไงอะไรเงี้ย เพราะส่วนใหญ่ก็จะรู้กันบ้างแล้วเนาะ อันนี้ก็มาบอกกล่าว เพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันเผื่อใครลืมนะคะ ก็ จะได้รับสิทธิ์ คนละครึ่ง คนละ800นะคะ อันนี้ก็คือมาเตือนกันเฉยๆ อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมอัลมอนด์มีอะไร ที่จะบอกเพื่อนๆไหม อันก็ไม่มีแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ เราสามารถยืนยันสิทธิ์ได้ถึงวัน ตั้งแต่ 19 สิงหาถึง 14 กันยา นะคะ อันนี้คือยืนยันรับสิทธิ์ ส่วนใช้เนี่ยก็คือเริ่ม 1 กันยาถึง 31 ตุลานะคะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งสิ เนี่ยใช้จ่าย ได้ตั้งแต่ 1 กันยาถึง 31 ตุลา 65 นะคะ อันนี้คือคนละครึ่งเฟส5นะคะ โอเค ยังไงก็ฝากช่อง Tungting Family ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อัลมอนด์ด้วยค่ะสวัสดีท่านผู้ชมสิสวัสดีเพื่อนๆก่อน ค่ะ โอเค บายบาย